คนเดิมปะเนี่ย เฮ้ยเบาเสียงก่อนนิดนึงด้วยนะจ๊ะ รีบเบาเลยตอนนี้เลย เบาหรือยัง อ่ะถ้าเบาแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย โอ้โห เจ็บ คนเดิมปะเนี่ย ก็โอเคเอ้ยเออเกิดมาแล้วเจอเลย โอ้โห ไม่ได้แล้วป่ะ เฮ้ย ดูทุกคน ตายแล้ว ก็โอเค ฮัลโหลกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับ MindCoSy กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะ และตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ <laughs> เอาไงดีทุกคน วิ่งออกดีไหม หรือว่าจะอยู่ในนี้ต่อ ถ้าอยู่ในนี้มันก็ดูแล้วยืนจ้อง <sighs> วีทอง เชื่อว่าทุกคนคงต้องคิดถึงสิ่งนี้แน่นอน สิ่งที่เรียกว่าทำเสียงอันน่าอร่อยอร่อยนั่นเอง เอาแล้วดูโอ้ แต่แปลกทำไมไม่ฆ่าเราอะใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนกันใช่ไหม โอ้โห แล้วดู อร่อยเหาะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงไหนดี murder มันไปอยู่ตรงนู้นแล้วใช่ไหมตรงนี้ sheriff อยู่ตรงนี้ innocent เหลือหนึ่งคนคือเรานั่นเอง เอ้ยเจ็บ อะไรเนี่ย ตีเราทำไมเนี่ย เจ็บนะลูก What เอ้ย อะไรเนี่ยคุณพี่ เอ้ย อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะแต่งเกงก่อน ขั้นตอนแรกนะคะ ดอกบล็อกไปก่อน ต่อบล็อกไป เอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอ้ย ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้งคุณพี่ เฮ้ย มองซ้ายแลขวา โอ้โห มันเดี๋ยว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  เอ้ย เจ็บ อ้าว และนี่ก็คือ how to เล่นยังไงให้ตายภายในหนึ่งวิ <laughs> เอาไม่จ่อม ไหนดิ ข้างในมีอะไร อ่า รองเท้า อุ้ย ของดีแล้วเนี่ย อือหือโอ้ ได้เวลาอยู่กับของอร่อย โอ้โหเขาแลดู เอ๊ะ เอาคนนั้นก่อนก็ได้ปะเดี๋ยวนะ ต้องใจเย็นๆก่อน ปึ๊บ ฮึบ มาแล้วจ้าข้าวโพดคั่วอบกรอบ อืออือไป อือเรียบร้อย อันนี้อะไรอ่ะ ลองกดเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เออ โอ้เออโอ้โอ้ยเอาล่ะ คนดู ไปไหนต่อดี โอเค เดี๋ยวเราไป อืม บอกเลยถ้าใครมีธนูแล้วยิงมานี่กำหมัดแน่ๆชึบ หันซ้ายแลขวา มีใครไหมมี เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดไม่โดน อันนี้กดไม่โดนจริงเนี่ย เออ เจ็บ เออแตก นั่นไงว่าแล้ว มอง เธอสาวเธอสวยฉันถึงได้มอ สวัสดีค่ะ คุณพี่ คุณพี่ทำอะไรอยู่คะ คุณพี่ไม่เห็นเราหรอ เออ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ให้ตีอ่ะ กลับมาก่อน ไม่กลับมาเอา เอาธนูฟาดอ่ะ เอาธนูไล่ฟาด เออ เออ อุ้ยอุ้ยโดน อุ้ยโดน วิ่งแล้ว ข้างหน้ามีใคร โอ้ มี โอ้โห เป็นแก๊งเลย เออ โอ้ เดี๋ยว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 แขน แขนก็บอก แขนก็รู้ ขอโทษที่ยิง เออ เจ็บนะเออ สู้ จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ เอาไง เอาไง เออเออวิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เจ็บนะ เจ็บนะคุณพี่ เออเออเออ นี่แหละจะแตก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว เอ้ย อะไรคะคุณพี่ พี่มามองหน้าหนูแบบนี้ ทำไม โอ้ มีพยักหน้า โอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เอ้า โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ อยู่ดีแบบวิ่งเลยฟาด ปิ้ว เอ้ย โอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ยอ้าเออ เจ็บ รู้ไหมว่ามันเจ็บ ไปไหนอะเอาไปไหนแล้วคุณพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาก่อน เอ้ย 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 หน้าแตกอ๋อสตีฟเป็นไรลูก สตีฟ งืองงมันเป็นงืองงงเอ้ย ใครสดน้ำวะ เอ้ย โอ้โห สดเสร็จวิ่ง อืม อือหือ ขาหัก อ่าจริงนะพวก พี วี พี นี่เล่นไม่เคยชนะ อย่านะ โอ้ คนเดิมปะเนี่ย ก็ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ หรือถ้าคลิปนี้ไม่ดีหรือไม่ถูกใจก็ต้องขอ sorry ด้วย ก็เชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งแบบนี้ใช่ไหมล่ะจ๊ะ เสียงสุดว้านั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to hold around me. Trying to hold around me.